คลิปนี้บุ๋มมาสรุปทุกมาตรการการแจกเงินในเดือนเมษายนปี 2565 นะคะ ทุกกลุ่มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบัตรคนจน กลุ่มเปราะบางเราชนะในบัตรประชาชน กลุ่มคนละครึ่งเฟสที่ 4 จะมีต่อเฟสที่ 5 ไหม และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มเงินเยียวยาประกันสังคมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐมาบอกเล่าข่าวสารดีๆให้กับพี่ป้าน้าอาได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครอยู่กลุ่มไหนบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะก็เป็นข่าวดีของหลายๆคนนะคะ วันนี้ทางรัฐบาลนั้นได้ทำการเติมเงินเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็มีข่าวร้ายนะคะ บางคนบางกลุ่มเนี่ยก็จะได้เป็นเดือนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ก่อนไปรับชมนะคะ บุ๋มก็อยากขอกำลังใจค่ะในการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสาร และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ที่มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ 1 เมษายน ปี 2565 นะคะ กระทรวงการคลังนั้นได้ทำการโอนเงินเข้าให้แล้วนะคะ กลุ่มแรกเลยนะคะก็คือกลุ่มบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ ซึ่งเดิมทีจะได้ค่าอุปโภคบริโภคนะคะ 200 ถึง 300 บาทนะคะ ได้เพิ่มคนละ 200 เป็น 400 ถึง 500 บาทค่ะ ซึ่งข่าวร้ายนะคะก็คือจะได้เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งจะสามารถรูดซื้อสินค้ากับร้านที่เข้าร่วมโครงการได้ในเดือนสุดท้ายนะคะ 30 เมษายน 65 นี้เท่านั้นนะคะสำหรับวงเงินเพิ่มกำลังซื้อค่ะ กลุ่มต่อมานะคะ กลุ่มที่ 2 นั่นก็คือกลุ่มบัตรประจำตัวประชาชนในกลุ่มเราชนะกลุ่มเปราะบางนั่นเองนะคะ ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ซึ่งก็จะได้รับนะคะคนละ 200 บาทเข้าบัตรประจำตัวประชาชนเช่นเดียวกันนะคะ และข่าวร้ายอีกเช่นเดียวกันค่ะ คือจะใช้ได้เดือนนี้เดือนสุดท้ายนะคะถึง 30 เมษายน 65 นี้นะคะ ใครอยู่ในกลุ่มนี้ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันด้วยนะคะ เพราะว่าสิ้นเดือนนี้นะคะก็จะสิ้นสุดโครงการเพิ่มกำลังซื้อแล้วนะคะ ทีนี้นะคะก็จะเป็นข่าวดีของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งจะได้รับวงเงินลดค่าครองชีพนะคะ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นก็คือวงเงินค่าแก๊สหุงต้มนั่นเองนะคะ จากเดิมเนี่ยจะได้ 45 บาทนะคะ ทีนี้ครม.ได้ทำการอนุมัติแล้วนะคะ จะเพิ่มให้เป็นคนละ 100 บาท ซึ่งสามารถใช้ได้ในวันที่ 1 พฤษภาคม 65 นี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มคนละครึ่งนั่นเองนะคะ คนละครึ่งเฟส 4 ก็ต้องรอสิ้นสุดโครงการก่อนนะคะ ถึงจะสามารถทราบได้ว่าทางรัฐบาลนั้นจะทำการต่อมาตรการเป็นเฟส 5 หรือว่าเติมเงินเข้าให้อีกหรือไม่นะคะ ก็รอคอยกันนะคะบุ๋มว่าโครงการนี้นะคะตอบโจทย์สำหรับวัยทำงานมากๆเลยนะคะได้แบบว่าแบ่งเบาภาระนะคะก็จะคล้ายๆกันกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแต่แตกต่างกันที่คนทำงานเนี่ยมีรายได้สามารถนำเงินที่เราได้เนี่ยไปเติมเข้าในแอปเป๋าตังนะคะแล้วก็สแกนซื้อที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็คือมันเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะคะ แล้วยังเป็น โครงการที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีอีกด้วยนะคะต่อมาค่ะนั่นก็คือกลุ่มเยียวยากลุ่มประกันสังคมผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะอยู่ในรอบเก็บตกได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะเยียวยารอบสุดท้ายนะคะโอนเก็บตกรอบสุดท้ายก็คือ 31 มีนาคมที่ผ่านมานั่นเองนะคะโอนให้แล้วใครได้แล้วบ้างเช็คสิทธิ์ได้เลยนะคะกดดูที่ตู้ ATM หรือว่าไปปรับสมุดดูได้นะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็ผู้บัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วเท่านั้นจะต้องเป็นผู้ที่ยื่นเรื่องไว้แล้วเท่านั้นนะคะในส่วนของเยียวยาผู้ประกันตนที่ทำงานในสถานบันเทิงในช่วงเวลากลางคืนนั่นเองค่ะก็สิ้นสุดลงไปแล้วนะคะสำหรับการเยียวยาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจบเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่ามีข่าวอื่นเพิ่มเติมผมจะมาแจ้งให้กับพี่ป้าน้าอาได้รับทราบกันนะคะสำหรับใครที่มีคำถามสงสัยอยากสอบถามนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลจากทางรัฐบาลมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้กับพี่ป้าน้าอาแบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ